ณทุ่งหญ้ากระซิบดาวที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก ในทุกๆคืน หมู่มวลหิ่งห้อยนับร้อยนับพัน จะออกมาเริงระบำ บินว่อนเปล่งแสงสีเขียวอมเหลืองอันอบอุ่น เปลี่ยนทุ่งหญ้ายามค่ำคืน ให้กลายเป็นทะเลดาวบนดินที่งดงามจับตา แต่ในบรรดาหิ่งห้อยทั้งหมดนั้น มีหิ่งห้อยน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ลินา ลินาแตกต่างจากเพื่อนๆทุกตัว เพราะแสงของเธอไม่ใช่สีเขียวอมเหลือง แต่เป็นแสงสีฟ้านวลที่นุ่มนวลและอ่อนโยนเหมือนแสงจันทร์ ทุกครั้งที่เพื่อนๆเริ่มเต้นรำเปล่งแสงพร้อมเพรียงกัน ลินามักจะบินไปหลบอยู่หลังใบไม้ใหญ่ เธอรู้สึกแปลกแยกและอายในแสงสีฟ้าของตัวเอง ทำไมเราถึงไม่เหมือนคนอื่นนะ เธอคิดพลางกระพริบแสงสีฟ้าของเธออย่างแผ่วเบาด้วยความน้อยใจ คืนหนึ่ง ขณะที่หิ่งห้อยตัวอื่นๆกำลังสนุกสนาน ลินาก็ตัดสินใจบินออกจากทุ่งหญ้าไปเพียงลำพัง เธออยากจะหนีไปให้ไกลจากสายตาของทุกคน เธอบินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ดังมาจากใต้พุ่มไม้ ลินาจึงค่อยๆบินเข้าไปดู แล้วเธอก็ได้พบกับลูกกระต่ายปุยตัวเล็กๆ ที่กำลังตัวสั่นเครือด้วยความกลัว เป็นอะไรไปจ๊ะ กระต่ายน้อย ลินาถามอย่างอ่อนโยน <laughs> ฉัน ฉันหาทางกลับบ้านไม่เจอ ลูกกระต่ายตอบทั้งน้ำตา แม่บอกว่าโพรงของเราอยู่หลังพุ่มดอกมูนเพทัลสีน้ำเงิน แต่พอตกกลางคืน ฉันมองไม่เห็นดอกไม้พวกนั้นเลย ลินามองไปรอบๆในความมืด เธอเห็นดอกไม้มากมาย แต่ก็ไม่รู้ว่าดอกไหนคือดอกมูนเพทัล ทันใดนั้นเอง เธอก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ลินาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเปล่งแสงสีฟ้านวลของเธอออกมาให้สว่างที่สุด วินาทีนั้นเอง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แสงสีฟ้าของลินาได้สาดส่องไปกระทบกับพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกล ทำให้กลีบดอกไม้สีน้ำเงินเข้มของดอกมูนเพทัลสะท้อนแสงเรืองรองขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ แสงสีเขียวของหิ่งห้อยตัวอื่น ไม่สามารถทำให้ดอกไม้สีน้ำเงินนี้เรืองแสงขึ้นมาได้ มีเพียงแสงสีฟ้าของเธอเท่านั้นที่ทำได้ นั่นไง บ้านของฉัน เจ้ากระต่ายน้อยร้องด้วยความดีใจ แล้วรีบวิ่งกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย ลินารู้สึกตื้นตันใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่า แสงสีฟ้าที่เธอเคยคิดว่าเป็นจุดด้อยมาตลอด แท้จริงแล้วคือของขวัญที่แสนพิเศษ เธอบินกลับไปยังทุ่งหญ้ากระซิบดาวด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อเพื่อนๆ เห็นเธอบินเข้ามาด้วยแสงสีฟ้าที่สว่างไสว พวกมันต่างก็พากันหยุดเต้นรำและมองด้วยความทึ่ง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลินาก็ไม่เคยหลบซ่อนแสงของตัวเองอีกเลย เธอกลายเป็นผู้นำในการเต้นรำ บินนำเป็นเส้นสายสีฟ้าที่งดงาม ท่ามกลางทะเลดาวสีเขียวอมเหลือง ทำให้การเรืองระบำของเหล่าหิ่งห้อยในคืนนั้น สวยงามยิ่งกว่าคืนไหนที่เคยเป็นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราด้อยค่าลงเลยนะ แต่นั่นคือพลังพิเศษที่ทำให้เราแต่ละคนมีความสวยงามและมีคุณค่าในแบบของตัวเอง จงภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเถิดนะ